ครับวันนี้เราจะมาตรวจเช็คสายทุกคนแล้วกันนะครับ ว่า สายข้างไหนดีหรือไม่ดีกันครับ การตรวจเช็คก็คือมีว่า เอาโทรศัพท์มือถือของท่านนะครับ ขึ้นมาฟังเพลงเปิดเพลงกันครับ ตรวจเช็คครับ ว่าสายขาดตรงไหนครับ
คุณได้ยินหรือเปล่าครับ
เสียงขาดขาดหายหายครับ เราลองดู เดี๋ยวเราจะลองตัดกันนะครับตัดสายครับอยู่ตรงนี้ครับผมสายขาดครับ เรามาทำกันต่อครับผม เราจะมา สายหัวหูฟังออกกันนะครับสายหัว ตรงนี้ครับ ตรงนี้เมื่อกี้ที่มันชำรุดครับผมเราจะตัดออกครับผมทำการตัดออก เราจะบัดเกตรงนี้ออกครับผมจำสีไว้นะครับ ตรงไหนอยู่ตรงไหนครับผม จะบัดกีออกไปแล้ว แล้วเราจะทำการต่อใหม่ครับ ตัดหัว ตัดสายครับผม ตัดออกไป แยกสายออกครับ ดูครับ สีเขียวจะอยู่ด้านซ้ายครับสีฟ้าจะอยู่ด้านขวา มาบัดกีหัวครับ ให้ตะกั่วอยู่ที่สายครับ เพื่อทำการบัดกีได้ง่ายขึ้น แล้วก็บัดกีครับ เมื่อบัดกีเสร็จแล้วเราจะมาทดสอบเสียงกันครับ ว่าจะดีหรือเปล่า การประกอบนะครับ มาทดสอบเสียงกันนะครับ โอเคครับผม เป็นการ แบบ ซ่อมแซมแบบง่ายๆครับผม ลองทำกันได้ครับ สวัสดีครับ